ເວລາເບິ່ງຂ່າວໃນ ສປປ ລາວ ຂ່າວປະຊຸມສະພາໃນລາວເນາະ ໄດ້ຍິນແຕ່ນາຍົກລາວເວົ້າຕະຫຼອດເດ້ ວ່າມີການກວດສອບພົບວ່າເງິນບໍ່ເຂົ້າຄັງ, ເງິນຮົ່ວໄຫຼ, ເກັບເງິນບໍ່ເຂົ້າຄັງ, ເງິນຫາຍໄປຈາກຄັງຫຼາຍພັນຕື້ກີບ ເພິ່ນວ່າມີການກວດສອບພໍ້ ເຈົ້າໜ້າທີ່ລັດຂອງເຮົານີ້ແຫຼະ ເພິ່ນວ່າພົວພັນກັບການໂກງການຄໍຣັບຊັນ ເງິນມັນກໍເລີຍບໍ່ເຂົ້າຄັງ ເພິ່ນວ່າ. ຄືບໍ່ໄປຕວດສອບເຂົາແດ່ເນາະ ບັກປຶກເອີຍ.
ຂໍສຽງປົບມືດັງໆ. ສວຍສົດງົດງາມອີ່ຫຼີ ທີ່ວ່າບັນຍາກາດເຕັມໄປດ້ວຍ
ສະບາຍດີ สวัสดีครับ ທັກທາຍ FC ພີ່ນ້ອງສອງຝັ່ງໂຂງທີ່ຕິດຕາມຮັບຊົມ ຢູ່ກັບຜົມເທບໂຢຄັບພີ່ນ້ອງ ນະ ປະເທດແຄນາດາ ຕອນນີ້ເວລາ 4 ທຸ່ມ. ທັກທາຍພີ່ນ້ອງຝັ່ງໄທ ຝັ່ງລາວ ລວມທັງ FC ພີ່ນ້ອງໄທລາວທີ່ຕິດຕາມຢູ່ທົ່ວໂລກ ບໍ່ວ່າຊິເປັນທາງຢູໂຣບ ແລະກະອາເມລິກາ. ກ່ອນອື່ນຄັບພີ່ນ້ອງ ຢ່າລືມຝາກກົດແຊ ກົດໄລ ກົດຕິດຕາມ ຄອມເມັນເຂົ້າມາຄັບພີ່ນ້ອງ ທາງຊ່ອງຢູທູບ ວິຖີຄົນສອງຝັ່ງໂຂງ ຊິໄດ້ບໍ່ພາດຄລິບໃໝ່ໆນະຄັບ. ສຳລັບຄລິບນີ້ຄັບພີ່ນ້ອງ ເປັນກະແສຕໍ່ເນື່ອງນະຄັບ ຫຼາຍມື້ທີ່ຜ່ານມານະຄັບ ໃນ 4-5 ວັນທີ່ຜ່ານມາ ບໍ່ວ່າຊິເປັນທາງໂຊຊຽວ ເຟສບຸກ ຢູທູບ ມີການແຊຕໍ່ໆກັນ ແລ້ວກໍທຸກເພຈໃນ ສປປ ລາວ ແລ້ວກໍສື່ທີວີລາວກໍນຳສະເໜີນະຄັບ ກໍຄືງານແຕ່ງ ຫຼືວ່າງານດອງຂອງລູກຫົວໜ້າດ່ານສຸນລະກາກອນ ທາງເມືອງປາກກາຍ ແຂວງໄຊຍະບູລີ ຫຼືຖ້າໃນພາສາລາວເຂົາຮຽກວ່າ ດ່ານກວດພາສີ.
จัดงานแต่งอยู่ทางเมืองปากกายพี่น้อง แขวงไชยบุรี แขวงไชยบุรีก็คือเป็นแขวงทางภาคเหนือของลาว ที่มีมาตรการยกเลิกห้ามนำเข้าสินค้าไทยนะครับ จัดงานแต่งวันที่ 16 ที่ผ่านมาอย่างยิ่งใหญ่ แล้วก็เชิญแขกเข้าร่วมประมาณ 8,000 คน จูดพลุนะครับ มีการแจกเงินทั้งเงินบาท เงินกีบ เงินดอลลาร์นะครับ สหรัฐนะครับ โอ้ น่าจะแบบรวยมากๆ นะครับ ขนาดมหาเศรษฐีในประเทศไทยยังไม่เวอร์วังอลังการขนาดนั้นนะครับ แสดงว่าพ่อรวยมากนะครับ เป็นหัวหน้าด่านภาษีนะครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง อันนี้นี่คือขนาดว่าเป็นลูกหัวหน้าด่านนะเนี่ย ถ้าเป็นลูกนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะขนาดไหน ถ้าเป็นลูกบักสอนไซ เป็นลูกไอ้จุมมาลี ไชยสอน พันคำ วิภาวัลย์ จะว่าสิส่ำใดนะครับ คือจัดนะมันจัดได้นะครับพี่น้อง แต่มันต้องคำนึงถึงเศรษฐกิจใน สปป.ลาว นะครับ คนจนก็แบบจน จน จน จนไม่มีข้าวจะกินนะครับ แต่คนรวยก็รวยแบบไม่มีการตรวจสอบนะครับ รวยแบบทั้งตระกูลเลยอะ ญาติพี่น้องรวยกันทุกคนนะครับ อันนี้ความเหลื่อมล้ำสังคมใน สปป.ลาว นะครับ เห็นไหมครับ ผมเคยพูดตลอดนะครับ คนที่รวยใน สปป.ลาวเนี่ย เจ้าหน้าที่นะครับ มักจะเป็นพวกเจ้าหน้าที่ในด่านตรวจคนเข้าเมือง ตรวจภาษีของหนีภาษีนะครับ นี่รวยทุกด่านใน สปป.ลาว เห็นไหมครับ ทางช่องเม็กอุบลราชธานีนะครับ ใครที่ไปสอบนะครับ มีแต่คนอยากเข้ามาทำงานในด่านนะครับ เพราะว่าด่านติดกับประเทศไทย ทั้งคนไทยเข้าไปเที่ยวลาวบ้างนะครับ ทั้งคนลาวเข้ามาไทย คนลาวเข้ามาซื้อของแล้วเอาไปฝั่งลาวก็เก็บภาษี เขาเก็บแบบหูดับตับไหม้นะครับ เก็บแบบไม่ต้องสงสารเขาเลยนะว่าเขาจะได้กำไรหรือไม่ เขาไปนำเอาของมาขายจากฝั่งไทยนะครับ ไม่รู้ว่าเขามีกำไรหรือไม่นะ เก็บไม่สนใจอะ เขาไม่มีเงินให้ก็เอาของไปขายเอานะครับ เก็บภาษีแบบคอมมิวนิสต์ลาวนะครับ บางทีนักท่องเที่ยวไทยไปก็ถูกปรับถูกอะไรบ้างนะครับ เอารถเข้าไปเที่ยวในลาว พี่น้องคนไทยไปเที่ยวลาวบางคนก็ไม่อยากขับรถในลาวเนาะ ไม่อยากขับ ไม่อยากเช่ารถ เอาง่ายๆครับ เดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาก็เสียค่าปรับนั่นนี่นะครับ เอารถเข้าไป แม่งมันก็ฟัน ฟัน ฟันนะครับ ปรับเขา เห็นไหมครับ คนที่ทำงานในด่าน ตม. หรือว่าด่านตรวจคนเข้าเมือง หรือด่านตรวจภาษีอะไรก็แล้วแต่นะครับ ด่านศุลกากรในภาษาไทย รวยกันทุกคน บ้านเนี่ยอย่างกับมหาเศรษฐีนะครับ แต่ก่อนที่เขาจะเข้าไปทำงานในตรงนั้นได้เนี่ย เขาต้องยัดเงินใต้โต๊ะขนาดไหนอะ คิดดูนะครับ ไม่ใช่ถูกๆนะครับ การซื้อวิ่งเต้นตำแหน่งใน สปป.ลาว นะครับ เขาจัดขึ้นเนี่ยนะครับ พูดถึงว่าถ้าเป็นประเทศไทยเนาะทุกคน ทำงานด่านศุลกากรแค่นั้นนะครับ มันจะมีงานแต่งจัดขึ้นตั้งเป็นโหมหาศาลขนาดนี้เลยครับ แขก 8,000 คน งานคอนเสิร์ตยิ่งใหญ่นะครับ ค่าสินสอดนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับว่ารวยมากๆเลยแหละนะครับ คิดดูนะครับว่าสังคมลาวเนี่ย คนจนเนี่ยคือไม่มีสิทธิ์อะไรใดๆเลยนะครับ แม้กระทั่งเรียนหนังสือยังไม่สามารถเข้าไปเรียนได้ เต็มที่ก็ม.3 ม.6 นี้ถือว่าเก่งแล้วนะครับ แต่คนที่รวยเนี่ยโอ้โหนะครับ รถไม่รู้กี่คันจอดเต็มบ้านเต็มเมืองนะครับ ผมยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ คนรวยๆในสปป.ลาวนะ ถ้าเป็นที่ประเทศไทยนะครับไม่รอด คุณเคยดูข่าวไหมครับ ชัยชนะ แก้วพิมพา มหาเศรษฐีไฮโซใน สปป.ลาว มีรถปอร์เช่ รถฟอร์จูเนอร์ รถแบบสปอร์ตเยอะแยะมากมายเต็มลาว ทุกคนเรียกเฮีย เฮีย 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 รวยสารพัดนะครับ มีเงินทั้งเงิน US ดอลลาร์ เงินทุกสกุลมีหมดนะครับ ชัยชนะ แก้วพิมพา พอข้ามมาฝั่งไทยเป็นไงครับ ถูกจับ ยาบ้า ยาเสพติดมหาศาลนะครับ ติดคุกตลอดชีวิต ตอนนี้อยู่ที่ประเทศไทย อยู่ลาวใครจับล่ะครับ ไม่มีนะครับ เพราะอยู่ลาวนะ คนค้ายาบ้ายาเสพติดล้วนแต่คนที่มีอำนาจ ล้วนแต่คนที่มีความผูกพันสนิทสนม รู้จักเจ้าหน้าที่ผู้หลักผู้ใหญ่ในลาวทั้งนั้น มันก็ไม่จับกันไงนะครับ นอกจากข้ามมาฝั่งไทยแล้วเขามีเบาะแสนะครับ ให้ข้อมูลมา ตำรวจไทยเขาไม่สนไง เขาจุบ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 จับหมดเลย เขาไม่สนใจนะครับ คนรวยในลาวเยอะนะครับ ทุกวันนี้เขาไหวตัวทัน คนรวยในลาวบางทีเขาไม่ค่อยข้ามมาฝั่งไทยนะ ไปเวียดนาม ไปเที่ยวจีน ไปเที่ยวฮ่องกงนะครับ เพราะมาไทยเขาเห็นพิมพา ชัยชนะ แก้วพิมพาเป็นตัวอย่างไงนะครับ เขาอาจจะไม่ปลอดภัยนะครับ อันนี้คือสไตล์คนรวยใน สปป.ลาว เป็นแบบนี้ รวยไม่สามารถตรวจสอบได้ เช็คดูได้เลยนะครับ คนรวยในลาวมีตั้งแต่ลูกเจ้าลูกนายหมดเลย ประชาชนคนทั่วๆไปที่เริ่มต้นหาเช้ากินค่ำแล้วจะรวยแบบนั้นไม่มีทางนะครับ คนที่ทำธุรกิจได้ในลาวก็ล้วนแต่เป็นเชื้อสายนะครับ ผู้มีอำนาจทั้งหมดเลยใน สปป.ลาว มันก็ถึงรวยกันจนถึงทุกวันนี้ไงนะครับ เห็นไหมครับ ทางภาคใต้ เจ้าของนะครับ กาแฟดาวเรืองนะครับ ก็เชื้อสายนะครับ สามีภรรยาก็เชื้อสายมาจากเวียดนาม รวยสุดๆนะครับ อย่างกับคฤหาสน์ ถ้าคนไปภาคใต้ของลาวนะครับ ไปจำปาสักก็จะเห็นนะครับ ว่ารวยมากๆ อยู่ริมโขงนะครับ ตรงคอสะพานเข้าไปนะ ซ้ายมือก็จะเห็นนะครับ ตรงข้ามโรงแรมจำปาสักนะครับ ก็จะเจอเลย แบบเนี้ย นี่แหละครับ ทุกคนรวยในลาวมันคล้ายๆกับ เคยดูไอ้งานแต่งที่กัมพูชาไหม ลูกเศรษฐี เห็นไหมครับ ดอกไม้นะครับ โอ้โห สุดหูสุดตานะครับ รวยสารพัด แต่คนเขมรขอทานเยอะๆเลยนะครับ ขอทานในประเทศยังไม่พอ ทะลักเข้ามาขอทานอยู่ในประเทศไทย ตำรวจจับตลอดนะครับ นี่เขาว่ารวยแบบไม่อายคนที่ยากจนในประเทศตัวเองนะครับ รวยเกินหน้าเกินตา แต่ไม่มีใครตรวจสอบได้นะครับ นี่แหละครับพี่น้อง ประเทศที่ยังด้อยพัฒนา การศึกษายังเข้าไม่ถึง ก็ต้องถูกคนที่มีอำนาจกดขี่อยู่ตลอดเวลานะครับ โอเคครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับ ที่เข้ามาติดตาม พี่น้องฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์เข้ามาครับพี่น้อง ทางช่องยูทูบวิถีคนสองฝั่งโขง สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับ สำบายดี